อาการเฟรตเด้งเฟรตง้างหรือว่ามุมเฟรตนะครับมันไม่แนบสนิทฟิงเกอร์บอร์ดแบบนี้นะครับเวลาเล่นแล้วสายหนึ่งชอบหลุดไปเกี่ยวใต้ท้องเฟรตแบบนี้นะครับเพื่อนๆแต่ในกรณีนี้นะครับคือมันยังเล่นได้นะครับไม่มีการติดเฟรตโดยตำแหน่งนะครับแต่เวลาเล่นแล้วมันหลุดไปเกี่ยวใต้ท้องสายอย่างนี้ครับอย่างตัวนี้มี2กรณีครับ2จุดเลยอย่างนี้ครับอย่างนี้มีวิธีแก้นะครับผมแนะนำในสไตล์เชิง DIY นะครับใช้เครื่องมือที่ผมเคยแนะนำมาในคลิปต่างๆครับมาทำกันแต่ถ้าไปหาช่างนะครับช่างเขาจะมีเครื่องมือเฉพาะทางแก้ให้นะครับแต่วันนี้เอาวิธีแบบ DIY แบบบ้านๆนะแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับไปดูกันครับเพื่อนๆ